เรือกินน้ำลึกลงไป สิบ เมตรนะครับ หรือว่าประมาณตึก สาม ชั้นครับ เราอยู่ที่ทะเล阿拉สกาครับ ต้องหลบน้ำแข็งก้อนใหญ่นะครับ ทะเลแห่งนี้มีถ้ำใต้น้ำที่เป็นโพรงเยอะมากๆครับ ปลาหมึกยักษ์ที่เนี่ยมีขนาดถึง สิบถึงสิบห้า เมตรเลยครับ เรือของเรามีระบบโซน่าระบบเรดาร์ แล้วก็การนำร่องเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยครับ ที่เราเห็นภูเขารอบๆทะเลตรงนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับ ถ้าตกลงไปจากเรือเนี่ยแย่แน่ๆครับ ร่างกายจะเกิดภาวะเย็นจัดครับ นี่คือความสวยงามของทะเล阿拉สกานะครับ เหมือนหลุดมาอีกโลกเลยครับ เพื่อนๆว่ามันมีสัตว์อะไรแปลกๆบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาดู รอบๆปากอ่าวที่เราเข้ามาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเขตวงแหวนแห่งไฟครับ มีจุดแผ่นดินไหวเยอะมาก แล้วก็มีการเตือนสึนามิอยู่บ่อยครั้งครับ ตรงนี้คือบริเวณระเบียงเรือชั้น ห้า นะครับ เคยมีคลื่นซัดมาถึงตรงนี้ด้วย เรือลำนี้มีความสูง สิบสาม ชั้นนะครับ ยาวอยู่ที่ สามร้อย เมตร กว้างประมาณ สามสิบ เมตรครับ จุดที่กว้างที่สุดอยู่ที่สะพานเดินเรือมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรครับ หรือว่าห้องควบคุมนั่นเองครับ เรือต้องหลบหลีกน้ำแข็งเยอะมากครับตรงนี้ ไอเศษเล็กๆเมื่อกี้เราผ่านไปได้สบายครับ แต่ว่าบางทีมันจะมีก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันจะขูดเรือได้แรงมากครับ ตอนนี้ผมกลับมาพักที่ไทยแล้วนะครับ แล้วก็จะบินไปเรืออีกทีวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ วันหยุดเนี่ยไม่ได้เงินเดือนจากเรือนะครับ แต่ผมก็มีเสริมจากการเทรดเนี่ยครับ เห็นหลายคนที่อยู่ในกลุ่มที่ผมอยู่อะเทรดมาเป็นปีแล้วครับ ก็พอได้ค่านู่นค่านี่เล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวนี้มันเทรดง่ายเพราะว่ามีสัญญาณให้ใช้ครับ คือตัวนี้ครับเป็นตัวนำทางที่บอกว่ากราฟจะไปในทิศทางไหนครับ เวลาจังหวะไหนน่าเข้าเนี่ยสัญญาณมันก็จะมีลูกศรเตือนขึ้นมาครับ เป็นเสียงเตือนขึ้นมา สัญญาณจะมี สอง แบบครับ แบบฟรี หนึ่ง นาทีที่ผมใช้อยู่กับไม่ฟรี ห้า นาทีนะครับ มันก็มี loss บ้างแต่ส่วนใหญ่จะ win นะครับ อย่างวันนี้ผม win แล้วครับได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย ใครอยากศึกษาเนี่ย add เข้ากลุ่มผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ มีไลฟ์สดสอนด้วย เปิด account วันนี้รับสัญญาณ หนึ่ง นาทีฟรีด้วยครับ